สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมคืนนี้นะครับ คืนวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมพาท่านผู้ชมมาดูอึ่งนะครับ ที่ฟาร์มของผมเองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ฝนตกปรอยๆไม่ไม่ถึงกับแรงนะครับ ก็มีอึ่งมาออก ออกมาเล่นน้ำอยู่บ้างนะครับ ไม่กี่ตัว เดี๋ยวก็เล่นอยู่ด้านโน้นนะ นี่ตัวนี้ก็ตัวหนึ่งนะเป็นอึ่ง เป็นอึ่งยางนะครับ อึ่งลาย ตัวนี้ไม่ใช่อึ่งอ่างที่ร้องเสียงใหญ่ๆตามบ้านนะครับ เป็นอึ่งยางที่เลี้ยงไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ แล้วก็หมอบอยู่ตรงโน้นอีกสองตัวนะครับ ด้านในก็จะเป็นที่อยู่อาศัยหลับนอน วันนี้จะสาระสำคัญของวันนี้ก็คือจะพามาดูลูกอึ่งนะครับ ในวัย ซ้อนๆกันอยู่เกิดวันที่สี่เมษายนกับวันที่แปดเมษายนนะครับ ก็คือดังภาพนี้นะครับ พามาดูยามค่ำคืนมันในบรรยากาศ ของอึ่งในเวลานี้นะครับ นี่ก็คือ โลกใต้น้ำ Underwater World of Bullfrog Baby นะครับ ก็เขาจะอยู่กันประมาณนี้ อยู่เป็นฝูงใหญ่เลยครับโอ้ยาวไปถึงนู่น ตรงนี้ก็น่าจะหลายพันตัวนะ ผม ไม่อยากบอกว่าเป็นหมื่นตัว แต่ว่ามันเยอะจริงๆครับ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะเนี่ยตัว ใหญ่ๆก็ สามารถที่จะไปหากินอยู่ใต้พื้นน้ำได้แล้วนะครับ ลงไปถึงพื้นดินพื้นน้ำข้างล่างแล้วก็นี่อย่างตัวนี้เริ่มมีขาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ตัวนี้มีขาแล้วลอยอยู่เหนือน้ำนี่คล้ายๆลักษณะคล้ายๆกับปลาช่อนนะครับ มีขาออกด้านข้างละสังเกตดูไหมครับนี่ พวกนี้ตอนนี้ยังแยกไม่ออกครับว่าจะเป็นลูกอึ่งเผาหรืออึ่งยางนะครับ ต้องรอโตขึ้นมาก่อนจะผิวเขาจะเข้มจะดำ นะ ตัวนี้ก็ยังอยู่ในท่าเตรียมตัวขึ้นมาหายใจ ตัวนี้ก็ยังนิ่งอยู่ พวกนี้ก็ หากินยามค่ำคืนแบบนี้ครับ ดูแล้วไม่ยังไม่มีศัตรูของเขาอย่างเช่นพวกลูกแมงปอหรือว่าแมงสีเสียดอะไรนะครับท่านผู้ชม สามารถที่จะ ได้ง่ายแบบนี้ครับ ไม่มีด้ามใช้แขนตัวเองเป็นด้ามจับโทรศัพท์ ใช้มือถือเครื่องเดียวส่องนะครับ อาจจะ โยกไปโยกมาหน่อยบางทีก็ลืมตัว โยกไปเลยเนี่ยก็จะมีตัวใหญ่ๆครับ ในรุ่นรุ่นพี่นะครับ อยู่แบบนี้ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย ซ้อนกันอยู่สามรุ่นครับ รวมแล้วก็หลักหมื่นตัว พิกัดของฟาร์มผมก็อยู่ที่ อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นตัวใหญ่ๆนะครับ จะปลีกเว้ๆกัน มันจะเป็นอีกสองสามตัวตัวอึ่งใหญ่นะครับ ช่วงนี้ก็จะได้ยินเสียงเขียดตะปาด <laughs> ประกัดฟันกอดๆอยู่แถวนี้ครับ ข้างบนก็เป็นไฟล่อแมลงนะครับ ไฟล่อแมลงอยู่ด้านบน นะ วันนี้ฝนตกคนก็ตะโกนกันบุกเวกเพื่อจะหาจับอึ่งกันนะ ตัวนี้ออกมาเตรียมหาผสมพันธุ์แล้วครับ เลยโน่นอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ที่เก็บพ่อแม่พันธุ์ขังไว้ตรงนี้ครับ ยี่สิบตัวตัวเท่ากำปั้น <laughs> ตัวอย่างใหญ่เลย นี่ก็คือ เขียดตะปาดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นศัตรู ของลูกอึ่งเราเหมือนกัน จะมุดน้ำแล้วก็หากินคือพวกนี้เขาจะ กินแมลงก็ได้แล้วกินลูกอึ่งก็ได้นะครับ มันตระกูลพวกกบเนาะมันจะกินกันเอง พอมาส่องอีกด้านหนึ่งนะครับก็ หนาแน่นแบบนี้ครับ ในกลุ่มนี้ นี่ก็นี่ก็เป็น ตัวนี้เป็นอึ่งอ่างครับท่านผู้ชมอึ่งอ่างที่ร้องดังๆตามบ้าน เลี้ยงพวกนี้ไว้ด้วยกันก็ดีครับเวลา เขาร้องเนี่ยเสียงมันจะบรรเลงเพลงไปในตัวเพราะดีเหมือนกันครับ มีทั้งอึ่งเผ้าอึ่งยางแล้วก็อึ่งอ่าง ทำให้มีสีสันในบ่อของเราก็เวลาเราจะคัดแยกสายพันธุ์ถ้าจะมีการจำหน่าย ก็ค่อยว่ากันอีกทีผมไม่ค่อยเน้นนะครับว่าเราจะต้องแยกอะไรออกไปจากกันอยากให้อยู่ด้วยกันแล้วก็ เวลามีคนมาซื้อลูกออสเนี่ยผม จะเหมารวมไปเลยนะครับผมจะไม่แยกแล้วกันตักขายเนี่ยผมจะไม่ได้นับ ตัวละบาทตัวละบาทเป๊ะๆนะครับอาจจะ ส่วนใหญ่จะได้เกิน อย่างเช่นเขามาซื้อผมห้าร้อยบาทเนี่ยเขาอาจจะได้ไปสักสองสามพันตัวก็ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกอึ่งเผานะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ในสวนผมยามค่ำคืนในคืนวันนี้นะครับคืนวันที่ สิบเก้า เมษายนสองห้าหกสี่ ครับ วันนี้เป็นบรรยากาศยามค่ำคืน หลังจากที่ทำงานมาทั้งวันก็ได้มาพบสองหน้าผมไม่เห็นหน้าซอหลบก็หลบอีกโอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับเกี่ยวกับลูกอึ่งลูกออสอึ่งเผาอึ่งยางต่างๆนะครับท่านที่ สนใจในการเลี้ยงอึ่งเผาอึ่งยางมีปัญหาก็คอมเมนต์ลงมาใต้ คลิป YouTube นี้ได้นะครับสอบถามผมมาได้ก็จะเอาความรู้ ที่ได้ศึกษาจากประสบการณ์จริงมาตอบท่านผู้ชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ